มาได้สิทธิพิเศษเทปไปแล้ว1เกม รอบนี้จริงจังเลย2เกมจริงจังเลยนะ
จริงจังเมื่อกี้ก็จริงจังนะแต่มันแบบแต่มันตายอ่ะ
เมื่อกี้
เจ๊โดนหลอกปั๊มแมงมุม
<laughs> แล้วโดนล้อหลอกแล้วโดนล้อหลอกด้วยจบเกมโดนล้อหลอกด้วยประเด็นน่ะ
เสียเชิงเลยว่ะ โดนล้อหลอกด้วย แต่โอนี้เปิดอันติจูกยากมากเมื่อกี้เพื่อนจูกไม่ได้เลย โอ้แต่แบบมันวิ่งมาปั๊มแมงมุมเพื่อนก็ว้าวุ่นเล่นไม่ได้เลย ก็ว่าอยู่ทำไมช่วงท้ายเกมมันดูแบบไล่แปลกๆเก็บแมงมุมแล้วมันก็ มาไล่เราจูกยากเลย
ดูฝีมืออันดับหนึ่งหน่อยเด้จริงจังหน่อย
มานะผมเล่นให้ดูครับฝีมืออันดับหนึ่งเขาเล่นกันยังไงนะ
<laughs>
ผมขออนุญาตเมมเลยผมขออนุญาตเมมนะครับผมไม่เอาฮาครับวันนี้ผมเอาจริง เอาแบบไหนดีเอาแบบไหนได้หมดอะผมอะ ผมชอบมากเลยนะไอ้ perk อันเนี้ย ทำลายโทเทมแล้วฮิวอะ
แต่ถ้าให้ดีใส่กระเป๋าพยาบาลดีกว่าป่ะ
พยาบาลมันเกมหนึ่งมันฮิวได้อย่างมากก็2 ทีอะ โทเทมผมมันฮิวได้5 ทีอะเดี๋ยวเพราะว่าผมแบบบางทีเล่นโซโล่แล้วมันไม่ค่อยเจอคนที่แบบเอาพวก boon ไปเท่าไหร่
ทุกคนเดี๋ยวดูแมตช์จริงจังจันเจโชว์หน่อย
จริงจังนะจริงจังเลย
ปิดไม้เลยปิดไม้เลยเดี๋ยวดูจันเจหน่อย
<coughs> เอาหน่อยเอาหน่อย ผมดุมหงไทยละ
<laughs>
มาเมื่อกี้ไม่ค่อยตื่นตอนนี้ผมตื่นละ
ตื่นแล้วใช่ป่ะ
ตื่นแล้วตื่นละ อยากเจอแบบเดอะไบเนิร์ดอะไรเงี้ยมาให้หมดเลย อยากเจอเดอะไบอยากเจอเนิร์ดอะไรเงี้ย เดดบายมันมี killer ไม่กี่ตัวหรอก โอเค ชัดละ Nurse เจอ Nurse อะดิ
ยิ้มหวานเลยเจอ Nurse อะ
ยิ้มหวานแล้วผมปั่นไฟชิวๆอะเด ปั่นไฟชิวๆให้เพื่อนเล่นมา
ผมชอบบ้างแล้วไปเจอ Nurse แต่แม่งจุกมันดิ
โดนไปก่อนหนึ่งแผลครับเซเบิล
แต่ถ้าเจอแล้วเหนื่อยไม่อยากเจอฮิบิลี่อะเหนื่อยไอ้เหี้ยเจอแม่งแล้วเหนื่อย
แถว อ๋อฮิลบิลี่
เหนื่อยเจอฮิบิลี่
ส่วนมากแบบชอบแบบเล่นแบบกั้นหน้าตรงกั้นหน้าต่างบีบพื้นที่บีบไม้
ฮิ บิลี่ไก่แดงเล่นแล้วเจอแล้วโคตรเหนื่อยเลย
ไอแดงแม่งเหนื่อยจริง killer มันเอ้ยเพื่อนเรามันเอา perk นี่มาด้วยว่ะถ้าเกิด มันโดนไล่แล้วเพื่อนแล้วเราจะปั่นไฟไหว
กี่เปอร์เซ็นต์
จำไม่ได้ว่ะพี่7ป่ะหรือ10เนี่ย perk ขวาล่างอ่ะ
เท่าเดจาวูเลยเหรอวะ
ผมจำไม่ได้ว่า7หรือ 10 หรือ5วะ
เดจาวูมัน 6
ปั่นไฟชิวๆหลอดเหลืองครับหลอดเหลืองครับตราบใดที่เพื่อนยังไม่เจ็บครับโอ้โหหลอดเหลืองยาวๆครับรันยาวเอด้าแม่งตึงว่ะมันไงเพื่อน ปั่นด้วยกันนะอันนี้เครื่องเรานะอย่ามาเคม ทำตัวเป็นฮีโร่ดีกว่าวะ
เนี่ยคนแบกทีมแล้วเนี่ยคนปั่นไฟคนแบกทีม
เฮ้ย ไม่มีเสียงหัวใจว่ะ
ยิงกันเลอร์
เอา add-on มาน่าจะเอา add-on ไอ้ที่บิงตีแล้วอันนี้มา ไม่ได้อ่ะดิมุมนี้
ต้องท้ายทอย
ส่งไหนทอยเมื่อกี้คอดำปี้เลยเดนเนส ถือว่าคอดำนะ มา
โชว์หน่อยโชว์หน่อยครับ
ไล่พี่หน่อยน้องไล่พี่หน่อยน้อง อยู่ไหนเอ้ย ไล่พี่หน่อยน้องไล่พี่หน่อยน้อง
ทำไมมันวิ่งมาแล้วมันตีเลยวะอาจารย์ช่วยออร่าเหรอ
นั่นดิเออนั่นช่วยออร่านะ แล้วกูสวนเลยแค่นั้นแหละ
มีโอกาสเป็นช่วยออร่ามากทุกคนช็อตเมื่อกี้
อุ้ย ติด
คือช็อตเมื่อกี้มันยังไม่เห็นตัวจารย์เจแต่แม่งวิ่งมาแม่งตีเฉยเลยอ่ะ
ใช่มันวิ่งตัดมาเลยอะ
ผมว่าช่วยออร่าชัวร์นะครับ บิงตามตูดไม่ตัดเรานี้ตัดไหมตัดเรียบร้อย
เรียบร้อยเจอปลาไหลไฟฟ้าเดี๋ยวอเมซอน เฮ้ย
<laughs> บิดลายว่ะบิดมุมว่ะบิดบังสายตาว่ะ
โอ้มันเดินนะดิพี่ อุ้ย
เข้าหัวไปก่อน
ไม่ได้เข้าหัวไปก่อนหนึ่งทีน้อง
ไหลยาว
เอ้ยยังน้องยัง
ไม่โดน
เอาไปหนึ่งบอร์ดไปหนึ่งบอร์ด ใจเย็นใจเย็นใจเย็น หลอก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 ลายนิดนึงหลอกลายนิดนึง
เกินไปว่ะ
เกินไปเกินไปเดินนงเดินเนื้อน่ะผมสอนเชิงหมดทั้งประเทศอ่ะ
คอมแมปว่ะ เรียบร้อยไหมบายยาวๆโดนสวน
ไง
หาย
เฮ้ยเวอร์เวอร์เจอันนี้เวอร์ละอันนี้เจเวอร์ละ เดอะเนิร์ดเขาจะมีที่ยืนในสังคมไทย
ฮะ
จันเจเล่นอย่างเงี้ย พูดตรงๆนะ ไม่มีละไม่มีนะไม่มีจุดยืนแล้วนะ
เฮ้ยนี่อันดับหนึ่งจริงว่ะ
อันดับหนึ่งจริงเดอะเนิร์ดอะ
<laughs>
ชิวๆอ่ะพี่เอก ชิวๆอ่ะพี่
ชิว
อุ้ย นึกว่าแม่งจะบิงมาได้ไหมอะดิ
ๆมันตัดใส่แล้ว
แต่อันนี้5เครื่องนะผมขอเคลมว่าจุกเนื้อ5เครื่องนะ
<laughs> หัวห้าเครื่องเลยเหรอ
เนี่ยเพื่อนปั่นด้วยกัน5เครื่องครับ5เครื่องครับ ตราบใดที่ผมยังไม่โดนแขวนน่ะเราเครื่องเสร็จอันนี้ผมเคลมหมดนะ
<laughs>
เนี่ย
อันดับหนึ่งเขาจุกห้าเครื่องว่ะ
5 เครื่องแล้วนะนี่คือ5 เครื่องแล้วนะ เดินเนื้อมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกจริงๆเดินเนื้ออยู่ในสายตาผมมันก็
โอ้โห
killer แบบ trapper ทั่วไปอ่ะเอาจริง
โอ้โหเกินไป
ใครช่วยกลัวทีนะ โอ้โหอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย มีคนน่ารักกำลังอ้อมมาคนหนึ่ง
แล้วแม่งอยู่เนิน
โอ้โหเดอะเนิร์ด โอ้น้อง นี่จะเปิดประตูนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมวิ่งออกตายยากคมๆให้เด็กมันดมพี่ เนี่ยเพื่อนย่อมาละ เดี๋ยวประตูนั้นเปิดเสร็จปุ๊บ killer มันรอพอมันรอปุ๊บผมจะวิ่งไปถึงไอ้ตรงถังแดงๆอาจจะเลยถังแดงๆไปอีกปุ๊บผมรอเชิงตายยากกับมัน นี่ผมคำนวณไว้หมดละอยู่ในหัวผม
แต่ยากหลอกดี
ตายยากหลอกเลยเหรอ
สักห้าวิ่งไปสัก5 วิแล้วเหลือประมาณครึ่งหลอกแกล้งกดตายยาก
killer เขาจะอายอะดิ killer เขาจะอายอะดิผมมาทำอย่างนั้นอะ
<laughs> เอาว่ะเพื่อนมาว่ะไอ้เหี้ย
มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะเพื่อนกูโอบมาละ อ้อมมาละ
เอาว่ะ
มาละมาละแล้วยังไงต่อ มาแล้วครับเข้าชิดครับเข้าชิดครับสวยครับ
เอาเอดาวิ่ง
บล็อกครับ เอาอีด้ามึงสวยนะมึงไปล้มหน้าประตูได้นะน้อง เอาชิวๆครับรอดแล้วครับ ออกให้รู้จักเลยดีกว่า
<laughs> อ๋อใครรู้จักเลยเหรอ
ออกให้รู้จักเลย เฮ้ย
ออกให้รู้จัก
ไม่มันเรา รอดแล้วไงรอดแล้วไง รอดแล้วไงชิวๆครับ
ให้จูห้าเครื่องว่ะเนิร์ดว่ะ
เนิร์ดเนี่ยเนิร์ดจุติร้อยด้วยนะคนเนี้ย โอ้เดอะเนิร์ดเฝ้ายับเลยว่ะ อันนี้คือเสียสถาบันเดอะเนิร์ดเลยนะ แต่มัน5เครื่องแล้วไงมันไม่รู้จะไปไหนแล้วมันก็เฝ้าหน้าเสาปกติ อุ้ย โหตี้นี้แบบ มีแทงหลัง คนนี้ก็มีแทงหลังคนนี้มีมือถือโอ้โหคือแบบทีมเวิร์กก็จัดอ่ะ จริงจริงปะวะ ขอเด็ด โอ้ขอเด็ดขอดิ้นก่อนเอาลุ้น มาแล้วครับเอด้า
ไอ้เปิร์กล่างเอด้าทำอะไร
เบื้องล่างเอด้ามันคุยกล่องแล้วฮิวตัวเองได้มั้งถ้าจำไม่ผิด มันจะฮิวมันจะติด อันเนี้ย ติด ผุพังอ่ะแล้วมันจะฮิวหายเจ็บเอง
เฮ้ย
เฮ้ยออกได้ชิวๆชิวๆสองบิงแล้วสองบิงแล้วน้องสองบิงแล้วน้อง killer ต้องวัดบิงแรก killer ต้องวัดบิงแรกสวยเอาตัวดุนไว้ ชิวๆออกได้ละเห็นนะ
เพื่อนมันแบกเพื่อนมันแบกจัดเลยว่ะ
โอ้โหเพื่อนแบกโอ้โหเราเพื่อนแบก
<laughs>
หมดจานเจลากทั้งวันบอกเพื่อนแบกนี่
นี่โดดเรียกก่อนูนี่
ด รอดสี่อะครับเพราะผมเอาจริงอะแค่นั้นแหละ วิ่งปิดลายไปเรื่อยๆนะเล่นจุกเดอะเนิร์ด
ให้ของจริงว่ะ
ของจริงของจริงแต้มผมอาจจะน้อยหน่อยนะเพราะว่าแบบนี่ไงดึงออร่าจริงด้วย ดึงออร่าแขวนเครื่องระเบิด แล้วก็มีบาร์บีคิวโอ้โห
ใช่ ช็ อตในแมสมันไม่เห็นตัวเลยแต่มันวิ่งปุ๊บแม่งตีเฉยเลยมันคิดว่าจานจะวิ่งมาลุมมุมนั้นน่ะ ผมกะแล้วว่า
main ออร่าผมไม่ถือว่าตึงนะ
เดี๋ยวดูอีกเกมครับว่าจะฟุกหรือเปล่าเกมที่แล้ว
มาดิ ผมให้พี่เอกได้ทั้งวันอะ ตั้ง83เกม ทำไมมันเจอแต่นี่ขนาดไม่ได้ stream นะเนี่ยเจอแต่พวก tier S killer มันสุดท้ายมันก็เล่นกันอยู่ไม่กี่ตัว
ขอฮิวิลี่หน่อยเว้ยให้อาจารย์โชว์ฮิวิลี่หน่อยเว้ย
ไม่เอา ฮิวบีลงฮิวบิลี่อะไรล่ะ หนีเร็วเค้ก เมื่อไหร่เค้ก9 ปีจะเข้า
ผมว่าน่าจะเดือนนี้แหละป่ะเดือนหน้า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 
นี่ไงโฮปมันไปพิมพ์ในกลุ่มหาคนแบกค่าว่าสั้น
เห็นอยู่ผมเป็นเม้นอยู่
อยากเจอ tier S อีกรอบอ่ะแบบไบอะไรเงี้ยมีปะไบเนิร์ดอีกสักรอบเกมอีกสักเกมปะ หรือไม่ก็แบบฮิวิลลี่ก็ได้นะอย่างที่พี่เอกขอมา เฮ้ยเสียงดนตรีแบบนี้ อีกาว่ะพี่ใช่ป่าวะเมื่อกี้เห็นแบบ อีกาพญายม ปั่นเลยดีกว่า เพื่อนปั่น3คนเลยว่ะมีคนไม่ได้ปั่นคนเดียวขาแมงมุมไม่กระดิก อยู่เลยโอ้มันหาคนเจอปั่นเสร็จ3เครื่องแล้ว โอเคมีคนโดนไล่ละ เฮ้ยไม่ใช่อีกาตัวอะไร เฮ้ยเสียง skill น่าจะไอ้นั่นไอ้หัวกรวย พีระมิดเฮด
skill check ไม่แม่นเลยครับ
เนี่ยแม่นแล้วครับผมยังไม่ตื่นใจเย็นดิ
<laughs>
ยังไม่ได้กินกาแฟเลยวันเนี้ย ต้องกินกาแฟด้วยนะชีวิตเราขับเคลื่อนด้วยคาเฟอีน ปั่น3เครื่องดูดิเพื่อนยังไม่ล้มเลย เผลอๆโดนไป3เครื่อง
ถ้าผมจะกินได้ต้องกินแต่กาแฟดำผมอ่ะ เพราะเขาบอกว่าของผมไม่อยากให้กินเพราะมันเลือดเรามันข้นอยู่แล้วที่มันเป็นอย่างเงี้ยเขาบอกว่าพยายามเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเลยกาแฟ
ผมก็ เอาเหรอ
ใช่
ก็คือเขาไม่ค่อยให้กินใช่ไหม
ใช่
ไม่แนะนำใช่ไหม
ใช่
<coughs>
ทุกวันนี้ยังต้องกินยาบำรุงเลือดอยู่เลยเนี่ย
ยาบำรุงเลือดโดนไปแล้ว1เครื่องโดนไปแล้ว2เครื่อง หาโทเทมแคะก่อนนะครับผม เดี๋ยว perk ไม่ได้ใช้ครับโอเค พี่เทสจริงๆด้วย
โหนี
เพื่อนเรากำลังฮิวกันอยู่
่ทะลุ concept ตามหลักต้องหนึ่งคนหนึ่งเครื่องนี่ยังไม่ได้หนึ่งคนเลยสองเครื่องไปแล้ว
2เครื่องละ แล้วเพื่อนกำลัง heal regroup กันชิวๆเลย ไหนนี่โดนผมละคมๆเลยเข้าที่เบ้าตาพี่รอดูเลย
หลอกไฟวะ
เอ้าไม่วิ่งเข้าไม้ อุ้ยเอลดีจัด มีไม้ปะ
มี
เฮ้ย เชี่ยเอลดีเกินกูว่าใกล้ละ ไอ้นี่ใกล้ขาดใจละ เอ้ยยังอีกเหรอ
แม่งจูดีกว่าจานเจอีกว่ะ
เฮ้ยโอ้โห
เรียบร้อย
พี่รอดูเลยแค่นั้นแหละผมไม่พูดเยอะนะ
ได้
ผมไม่พูดเยอะ โอ้ยมันหันไปทางนั้นไม่ทันจริงโอ้ ผมยั่วๆมันเลย ไอ้เหี้ยส่องไม่บอดอีกเป็นเรื่องแล้วกูเป็นเรื่องแล้วกู
ไหลบอลมาเนี่ย
โอเคพี่ผมไปละบ้านเล็กเลยเจอกัน
ทูเลยไหมนี่ทูเลยไหม
ไม่ถูไม่ถู พี่เอกดูนะสิ่งที่ผมจะทำต่อไปโบ๊ะ
ไม่ <laughs> แตกเลยอย่างงี้งือั
ย งยังยัง ยังแล้วกูฉีกแล้วกูฉีก แล้วกูไป มันไม่ไล่ผมหรอกเห็นไหมเห็นไหมไม่ไล่หรอก เนี่ยไม่ไล่ผมก็ทำอะไรผมก็หิวตู้ชิวๆเลย ผมหิวตู้ชิวๆอ่ะเด็
ไม้บ้านฟ้าไม่ดอกเขาเรียกว่า
เนี่ย
play safe ครับทุกคน
play safe ครับเขาเรียกว่าเล่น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 แบบนักแข่งครับเนี่ยโดนอีกเครื่องหนึ่งละ
ใช้ระยะเล่นครับ
แล้วผมหายเจ็บแล้วไม่มีใครเจ็บในเกมเลยสักคนหนึ่งชิวๆ <coughs> อุ้ย อ๋อโทเทมไม่รู้ตัว ชิวๆครับไฟเขาใครเขาปั่นกันนะครับผม ใครเขาปั่นกันไฟอ่ะ ทำตัวแบบเด็ก TikTok อะผมตอนนั้น อุ้ยเฮียถ้าโดนกูนะ เฮ้ยทำตัวเป็นเด็ก TikTok อะเดี๋ยวผมอะ
เพื่อนลากพัง
skill แบบโดนฉีกรัวๆตอนเนี้ย วนที่เดิมว่าไม่วนเขาฉีกไปเรื่อยๆอะเดี๋ย เขาฉีกไปเรื่อยๆอะเดี๋ย เนี่ยกว่าจะ skill โดนแต่ละทีผมว่านะมันต้องปรับไอ้ตัวเนี้ยให้แบบ skill มันเร็วขึ้นกว่าเนี้ย คือไม่ใช่ว่าแบบ skill แม่งแบบกว่าจะง้างกว่าจะปล่อยแบบเซอร์แม่งแบบวิ่งไปไกลเอ้ยเทือกบอลล่าปะเนี่ย
มีโอกาส
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่แม่นกับกูไอ้สัตว์
<laughs> แม่งทีเดียวใส่จานเจได้นะแต่กับเพื่อนไม่ค่อยโดนกับเพื่อนจานเจโดนเลย
แม่นแต่กับ นี่ไงเล่นระยะพับ safe โอเคพี่
<laughs> เล่นระยะเหรอ
แม่แต่กับกูอ่ะ
<laughs>
เลยพวกนี้มันตึงวะ เห็นเพื่อนเรามันตึงมีแค่ผมแบบที่อ่อน แขวนเลย เสาขาวปะอุ้ยเครื่องครบแล้วเนี่ยอันนี้ผม5เครื่องนะอันนี้4ละ
อีกแล้วเหรอ
อันนี้4 ละอีกแล้ว อันนี้4เครื่องแล้วนะเดี๋ยวเครื่องบ้านไอ้ตรงบ้านเล็กเสร็จก็คือครบแล้วนะ5ละ5ละแล้วไอ้นั่นเขาย่อทำอะไรอ่ะ เพื่อนปล่อยมือที่บ้านเล็กนั่นแปลว่า killer น่าจะไปไล่เพื่อนตรงบ้านเล็ก ชิวๆครับ นี่ผมฮิวตู้ครับชิวๆครับไม่ต้องครับไปเลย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  ฮิวตู้ชิวๆครับ ถ้าเกิด killer มันกลับมาซ้ำเราอาจจะโดนมันล้มได้เพราะว่าเราอันนี้ติดสถานะไม่รู้ตัวอยู่ ไม่ฮิวตู้เลยดีกว่าเผื่อมันมาจกตู้จะได้มีแทงหลังจะได้ใช้ได้ รู้สึกว่าเครื่องนี้จะได้เยอะวะถ้าจำไม่ผิด
มีโทเทมอันหนึ่งด้วยน่ะ ตรงที่จานโดน skill มันพอดี
แต่มันไม่ใช่โทเทมไฟของผม นี่ไงโทเทมไฟของผม ทรงโนวันป่ะวะ เอ้ยแต่มันล้มเมื่อกี้โนวันไม่เตือน เพื่อนเปิดประตูอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ลืมดู
ตกลง3%กับโฮปมันใช้ด้วยกันไม่ได้แล้วเหรอ
ใช้ได้แล้วพี่ ตอนแรกอะมันปรับให้ใช้ไม่ได้ในเซิร์ฟ test แต่ว่า เหมือนสุดท้ายเขาก็ให้กลับมา combo กันได้เหมือนเดิม ประตูอีกบานอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงเปิดประตูนี้ก่อนให้เพื่อนออกประตูนี้ ไปเพื่อนไปช่วยเลย ไอ้ตัวนี้เซอร์ตัวนี้มันชื่ออะไรวะผมลืมเกเบียวปะ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ไอ้เกเบียวนั่น
ไอเกเบิลเป็นตัวอวกาศใส่ชุดอวกาศไว้ไหนเกเบิล
เปิดร้อยเลยครับผมพร้อมเข้าทำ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  เอ้ยเอ้ยยกมือรอ สวย คม ไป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  เอา ทำไมวิ่งช้าจังวะ เดี๋ยวผมเล่นแบบจังหวะทีเผลอเลยนะพี่รอดูเลย โอ้โหไม่มีลายส่องไฟเลยว่ะพี่
แอบในพุ่มนี่เด็เนี่ยหลังก็แอบในพุ่มเมื่อกี้ช่วยรอช่วยได้
ผมไม่ได้
ไลท์บอลปะ เหมือนไลท์บอลเลย
เออว่ะไลท์บอลเปล่าวะ ไหนกูลองส่องมึงใหม่ดิ
จานส่องมันไม่เข้าเลยเมื่อกี้ น่าจะไลท์บอลนะผมว่าตั้งแต่ช็อตแรกแล้ว
ไฟไม่บีบ ขอลองหน่อย สวยอันนี้ติดประมาทนะติดประมาทนะเอาเริ่มโลกละ killer เริ่มโลกละ ไม่ไหลไม่ไหลไม่ไหล
เฮ้ยตึงเกินว่ะ
ชิวๆตึงเกินตึงเกินรอบทุกเกมอะผมอะ
นี่อันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะทุกคนอันดับหนึ่งของเกม Dead by มาแล้วนะที่น้องๆเรียกขอกันได้เห็นแล้วนะ
อันดับหนึ่งของ leaderboard อะดูไว้ เดอะนงเดอะเนิร์ส
ขอ test ด้วยหนึ่งเกม
อะไร ที่บอล่าจริงด้วยว่ะ ดูดิ
ไหนโชว์ main ตัวหนึ่งขอโชว์นี่หน่อยไอ้บึกอะโชว์ไอ้บึกหนึ่งเกมหน่อย
โอ้ ช่วยบึกอะไรไม่เอาไม่เล่นแล้ว
เอาไม่เอาละ
จะ stream แล้ว
อ๋อโอเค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 
พอแล้ว ของดีมีให้ดูน้อยครับโทษทีครับ ถ้าเกิด
<laughs>
อยากดูก็นัดรอบหน้านะครับนัดรอบหน้านะ
เอาไว้รอบหน้าค่อยดูจานเจใหม่ครับทุกคน
สำหรับวันนี้ ครับผมรอบหน้านะครับผม
อันดับหนึ่งจริงนะทุกคน
เดี๋ยว แบบว่าถ้ามาบ่อยเดี๋ยวแบบน้องๆจะเบื่อไวไง
<laughs>
ต้องแบบหลายๆคลิปหน่อย
หลายคลิปหน่อยเหรอ
ใช่ครับ